ผมชื่อสสิทธิ์นพกรดันไทย ชื่อเล่นชื่อบอสนะฮะทำอาชีพประกอบธุรกิจส่วนตัว
อันนี้ใช้รถวีลแชร์ไฟฟ้า elife มากี่ปีแล้วคะ
ผมใช้ elife มา 3 ปีแล้วก่อนหน้านั้นก็ใช้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะรุ่น Lite 1อะไรเงี้ย
ใช้มานานขนาดนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
เวลาใช้อะมันทำให้เราแบบค่อนข้างอิสระอยากจะไปไหนทำอะไรได้สะดวกขึ้นนะครับผม มันทำให้เราไปไหนมาไหนง่ายขึ้น
นี่หนูสอบถามเจ้าหน้าที่มาพี่ไม่เคยนำรถเข้ามาซ่อมเลย
เราไม่เคยเลยครับ
ใช่ค่ะเคยติดปัญหาตรงไหนบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยนะครับก็คือใช้ปกติใช้งานปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้มา3 ปีก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับผม
ดูแลรักษาวีลแชร์ไฟฟ้ายังไงบ้างคะ
ก็ใช้แบบปกติเลยถ้าเกิดแบตหมดเราก็ชาร์จแบตก็ไม่มีอะไรเลยครับก็ใช้ปกติเลย
ตัดสินใจซื้อวีลแชร์หรือดูวีลแชร์เนี่ยตัดสินใจยังไงบ้างคะดูที่อะไรบ้าง
อ๋อจะเลือกไซส์ครับเลือกขนาดที่มันเล็กและสามารถพกพาขึ้นเครื่องได้ง่ายๆครับผม
อันนี้พี่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยมากเวลาทำเรื่องขึ้นเครื่องบินทำยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยากนะฮะเราก็บอกบริษัทที่เราจะไปไว้ก่อนว่าเราจะนำวีลแชร์ขึ้นไปแล้วพอไปถึงที่เช็คอินเขาก็จะให้พนักงานเขามาตรวจสอบแบตเตอรี่เรา เราก็ให้เขาตรวจสอบแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยเราก็ถอดแบตเตอรี่เราก็ถือออกเราก็เอา ของเราขึ้นโหลดไปกับ กระเป๋าเราเลยครับผม
อันนี้เดี๋ยวช่วยเล่าประสบการณ์ที่ใช้วีลแชร์ที่ประทับใจสักหนึ่งเรื่องได้ไหมคะ
ก็มีล่าสุดที่ไปเนี่ยเราไปเที่ยวจอร์เจียกันแล้วบ้านเมืองเขาจะเป็นเนินเขา แล้วเราก็ขึ้นไปบนเขาแล้วถนนเขาจะเป็นร่องแบบเหมือนอิฐบล็อกอ่ะ แล้วเราใช้รุ่นเก่าเราขับแล้วมันกระเทือนขั้วแบตมันหลุดแล้วคราวนี้พอมันเป็นเขามันไหลลงอันนี้เราไม่สามารถจะหยุดได้ขณะที่ไหลลงก็มีชาวจอร์เจียอยู่สองคนเขาเห็นรถเข็นเรากำลังไหลลงเขาก็เข้ามารับไว้เขาก็ช่วยได้ก็เป็นประสบการณ์ตื่นเต้นสนุกดีครับผม
เรามาอัปเกรดเป็นวีลแชร์รุ่นใหม่นะคะทำไมถึงเลือกคันนี้คะ
อ๋อเพราะว่ามันเล็กมันสะดวกดูท่าทางมันพกง่ายแล้วก็มอเตอร์มันแรงขึ้นด้วยครับเล็กกว่าคันที่แล้วครับผม
เดี๋ยวเนาะ อันนี้เดี๋ยวพี่มี plan จะไปเที่ยวไหนอีกเร็วๆนี้ไหมคะ
อ๋อก็เร็วๆนี้ก็จะมีไปเกาหลีและอีกที่หนึ่งก็จะไปเวียดนามมาไปซาปาครับผม
อันนี้เดี๋ยวพี่ฝากช่องทางการติดตามได้เลยค่ะ
ครับผมติดตามได้ในช่องทางนะฮะ Bossy Bossa BOZZY BOZZA นะครับช่องทางการติดตามนะครับฝากไปด้วยครับ